อันนี้คือเป็นสิรินธรเหรอมันบ่ค่ะนี่ อ๋อตอนนี้อยู่พิบูลอยู่ ตอนนี้เขาอยู่พิบูลอำเภอพิบูลมังสาหาร มาแวะกินไก่ย่างก่อน แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอสิรินธรตอนนี้เราอยู่ร้าน น้องมิ้นไก่ย่าง มาเด้อ แซ่บแซ่บหุ่นไก่ย่างเขาเจ้างามคืออย่างนี้ มีแต่โตใหญ่ๆมีปลา หลามเอ้ยแม่นบ่ ปลาหลาม เอาเนื้อปลา เนื้อปลานิล เขาจะเอาเนื้อปลานิลเห็ดนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งเครื่องในไก่ โอ้ มากินเด้อร้านอยู่ติดถนนเลยแซ่บๆ บรรยากาศดีมากร่มรื่น ปุ่น ไปเบิ่งหม่องเพิ่นตำกัน ปุ่นเบิ่งผู้ซับไก่โหลดสิแซ่บปานใด <laughs> ตำนัวๆนะคะคุณแม่ <laughs> เขาเศร้าค่ะ แล้วเที่ยงเลย เพราะว่าสิไปเที่ยวหลายหม่อง ร้านอยู่ติดถนน ร้านเพิ่นร่มรื่นมากเลย โปรดสถานที่ร้านเพิ่น ตอนนี้เขาก็ ต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อน เมนูที่สั่งกะเยอะแยะ ถ้าเจ้าเน้นไก่ย่างร้านนี้ไก่ย่างแซ่บ เมนูหลักคือเน้นไก่เป็นว่าร้านนี้ ไก่ย่างแซ่บสุดว่าซั่นคันว่าแซ่บเอาเงินคืนมานะพ่อเขาเจ้าว่า <laughs> ปวดเบิ่งจากผู้ซับนี่เด้อหน้าตาคนซับ มาเสิร์ฟ ส้มตำเรามีตำอันนี้ตำโคราชอันนี้ตำลาว แซ่บๆน้ำกัน มาเด้อบัดทีเนี่ย ตอนนี้เฮามากิน ข้าวแซ่บๆก่อนที่สิไปเดินทางอยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร โอ้ยไล่แม่ก็ได้ กำลังสิเข้าช่องเมก เมนูของเราวันนี้ก็คือ อยู่ร้านน้องมิ้นไก่ย่างเด้อค่ะติดถนนใหญ่เลยก็คือเป็นต้มยำเอ้ยต้มแซ่บไก่บ้านแล้วก็ ปลาหยังกันนี่ ปลาหลาม
ปลาหลาม
ปลาหลามเฮ็ดจากเนื้อปลา ปลานิ่น แล้วก็จะมีตำโคราช
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ตำลาว เสียนิ้วว่าเฮ้อคักอยู่พอนะ นี่เด้ออย่าอยากอายถอ เป็นนักข่าว
เสียนี่
ออกเสียงเขาแล้ว อันนี้ก็สิมากินสดแซ่บๆเอาซิมมึงกระค้ำกันนะนี่ แซ่บ ใส่ข่าเหลืองพร้อม